ผมรู้นะครับว่าคุณไม่เคยเล่นมายากลเดี๋ยวผมจะแสดงให้ดูนะครับ โยโร่ทุกคนนะครับวันนี้ขับ FilllykungCH นะครับแล้วก็วันนี้ก็อยู่กับ Card Magic Mod นะครับซึ่ง mod นี้ก็จะเป็น mod เกี่ยวกับเรื่องการ์ดไพ่สารพัดเก้าร้อยเก้าอะไรก็ว่าไป นะครับซึ่ง mod นี้นะครับเรามาดูกันเลยนะครับว่ามีการ์ดอะไรกันบ้างนะครับก็คืออยู่ใน inventory ของผมหมดแล้วนะครับ โอเคนะครับเรามาดูอย่างแรกเลยก็คือเดี๋ยวไอไอโดดเดกาอันนี้อันนี้ส่วนเกินนะครับไม่เกี่ยว นะครับอย่างแรกที่ผมจะภูมิใจนำเสนอเฮลเกสตูดิโอภูมิใจนำเสนอไม่เกี่ยวนะครับก็จะคือก็คือเออก็คือเอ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 อคุยนะครับก็คือ loaded playing card ก็คือเป็นแบบ diamond นะครับซึ่งวิธีการ craft เออเดี๋ยวผมบอกวิธีการ craft ทั้งหมดก่อนเลยดีกว่าก็จะใช้ playing card diamond ซึ่ง playing card diamond เนี่ยก็จะใช้ โรไอ rose red แล้วก็คือ paper ก็คือไอกุหลาบนั่นแหละเออเอามา craft ก็จะได้ไอการ์ด diamond ออกมาแล้วก็อันนี้ก็จะเอาไปวางห้าอันแล้วก็วางบนมีไว้ก็จะได้เป็น loaded card diamond นะครับต่อไปก็คือ อันนี้ไอ อันนี้เป็น heart ใช่ไหมครับส่วนเหมือนกันนะครับ อันนี้ผลออกมาแต่ว่า ในการ crafting ก็จะเห็นนะครับว่า เนี่ยมันวางคนละแนวคนละแนวคนละแนวกันเออคนละแนว คนละแนวกันนะครับก็คือแค่เปลี่ยนแนวต่อไปอันนี้ก็คือแบบคลับนะครับเรียกว่าอะไรไม่รู้ภาษาไทยไม่ค่อยได้เล่นไพ่นะครับจะใช้ Insect สองกับ Paper ก็จะได้แบบเป็นคลับออกมานะครับก็วางบนมิวอันนี้ก็จะเป็นแบบ spade อันนี้น่าจะหอกมั้งไม่แน่ใจผมก็ไม่แน่ใจไม่ค่อยได้เล่นไพ่อันนี้ก็จะวางกลับด้านเฉยๆ นะครับวิธีการครับ mod นี้ก็จะ ง่ายๆนะครับ Playing card Joker ก็จะใช้ Insect Rose Red แล้วก็ Paper วาง นะครับก็จะได้โจ๊กเกอร์มาแล้วนะครับโจ๊กเกอร์ นะครับก่อนไปก็คือ diamond อันนี้ก็คือแบบห้อยห้อ ห้อ playing card นะครับก็จะใช้ Ender Pearl แล้วก็ Playing Card Diamond เหมือนเดิมอันนี้ก็เปลี่ยนจากด้านล่างเป็น Ender Pearl ทั้งหมดเลย นะครับ เหมือนกันหมดเนี่ยวิธีการ craft เหมือนกัน ซึ่งถามว่าเอฟเฟกต์มันแตกต่างกันไหม ผมลองมาแล้วก็ไม่อ่ะมันไม่ไม่ใช่แตกต่างอะครับก็คือมันเห็นผมเห็นมันเอฟเฟกต์เหมือนกันเลย นะครับเดี๋ยวมาดูอันแรกดีกว่านะครับก็คือ diamond นะครับซึ่งไอ้ diamond เนี่ยมันจะทำเป็นระเบิดนะครับมันก็คือถ้ากดเมาส์ขวาเนี่ยมันก็จะระเบิดเอาบุ้ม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 โอเค นะครับโอเคได้ไหมก็ตายหาไปแล้วนะครับก็ damage ก็ไม่ถึงกับเยอะมากนะครับสมมติระเบิดหมูสองทีก็ตายอะไรแบบนี้นะครับซึ่งถ้าสมมติกดค้างเดี๋ยวผมจะให้ดูข้อสังเกตนะนี่ผมปล่อยคีย์บอร์ดนะครับก็จะเห็นนะครับว่ามันผมเลื่อนไปเอง นะครับที่จริงมันเป็นการแบบเหมือนแบบเวลาคนยิง อาร์ พี จี สังเกตป่ะแบบด้านหลังมันจะโผล่มาด้วยเอ้ยด้านหลังมันจะยิงต้านเราขึ้นไป นะครับก็คืออันนี้มันจะมีแบบโอกาสที่เราจะโดนโดนถอยหลังไปด้วยเนี่ยเห็นควันที่มันโดนใส่ผมไหม อันนี้แหละครับก็คือ ก็คือจะว่าไงเราก็จะเสียเลือดด้วยนะครับ เสียประมาณ สิบถึงสิบสอง หัวใจด้วยกัน ก็คือครึ่งหนึ่งของชีวิตแล้วครับ นะครับ ต่อไปก็คือ heart นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะมีโอกาสที่จะเพิ่ม ถ้าสมมติคุณกดบล็อกขวาเนี่ย คุณจะเพิ่ม มีโอกาสที่จะเพิ่มสี่หัวใจ แต่ถ้ามันว่าวจริงๆ ก็จะติด poison level สอง นะครับ เดี๋ยวผม อันเนี้ย เห็นไหมติด poison level สอง สิบวิ นะครับ แต่ถ้ามันมันสำเร็จก็จะออกมาเป็นหัวใจ นะครับ โอกาสก็ ห้าสิบห้าสิบ นะครับ ต่อไปก็คือ spade ไอ้คลับนะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเสกม็อบออกมานะครับ อันนี้ผมก็จะกดบล็อกขวาค้างเลยนะครับ อันนี้ก็เห็นนะครับว่ามันก็จะ spawn ม็อบออกมา เดี๋ยวผมขอเคลียร์แม่ง โอ้ โอ้กดผิด อ๋อเดี๋ยวอันนี้ค่อยค่อยนี่แล้วกัน เดี๋ยวผมขอดื่มนมเดี๋ยวผมค่อยค่อยพูดอีกทีนึงว่ามันทำอะไรได้ นะครับ เดี๋ยวขอดื่มนมก่อนสดชื่น นะดื่มนมแล้วโตนะครับ อืม อันนี้ก็คือคลับนะครับ ซึ่งคลับเนี่ยก็จะเสกม็อบออกมาเฉยๆนะครับ แล้วก็ต่อไปก็คือ spade ก็คือจะสลับที่กับม็อบที่เรากำลังม็อบที่เราจ้องหน้าใกล้ที่สุด เอ๊ะอ๋อไม่ใช่ เอาผิดอันว่าวรีวิวผิดอันกัฟโทษ โอเค นะครับ เดี๋ยวขอดื่มนมก่อน ไอ้ spade ที่จริงผมไอ้มันเป็นอันนั้นมันโจ๊กเกอร์ผมจำสลับกันโทษทีนะครับ ก็คือ อันนี้ก็จะใส่ buff สมมติเราได้อันนี้ก็คือ buff โชคร้ายนะครับ ก็จะได้ slowness สามกับ blindness นะครับ ก็ดื่มนมไป ถ้าถ้าเป็น buff ดีก็จะได้ night vision speed แล้วก็ invisible นะครับ อันนี้ก็คือข้อดีของมัน ข้อสี่ข้อดีข้อเสีย โอ้ยสะอึกที นะครับ ต่อไปก็คือโจ๊กเกอร์นะครับ ถ้าสมมติผมมองกับไอ้นี่นะครับ แต่อันนี้มันเป็นแบบโจ๊กเกอร์ธรรมดาก็คือ อันนี้มันจะแบบ ถ้าถ้าอันนี้มันเป็นแค่แบบโหลด loaded card เฉยๆ อันนี้มันจะสุ่ม teleport ของเราไปมั่วเลย นะครับ สุ่มมั่วเลย คือจะเราสมมติผมกดนะครับ อ่ากดตรงนี้ อ่ะมันไปไหนเลย เออ เนี่ย โอเคนะครับ โอ้มันไปไหนเลย เอาไกลเลยเอาว่าอ๋อเนี่ย โอเค นะครับ ต่อไปก็คืออ๋อ diamond แล้วนะครับ หอย diamond ครับ ก็จะเห็นนะครับ อันนี้ก็จะปล่อย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่อันนี้ก็คือเหมือนกันเด๊ะๆเลย ก็คือปล่อยเนี่ย มีระเบิดแบบระเบิดตุ้มๆตามๆเหมือนกันนะครับ ส่วนอันนี้มันจะ rename อันนี้ heart ก็เหมือนกัน กดมาขวาเดี๋ยวทำไมไม่ติดวะ นี่อันนี้แม่งไม่ติด เดี๋ยวทำไมวะ เออช่างมันละกันนะครับคลับก็จะเสกมอนออกมานะครับปึ๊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 บต่อไปโจ๊กเกอร์ เอ้ย อันนี้ spade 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 อันนี้ใส่ buff ดี อันนี้ ดีดีดีหมด อ่าดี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 อ่าเนี่ยได้ buff เสียแล้วก็ เหมือนกันนะครับ ผลของมันนะครับ ต่อไปก็คือเดี๋ยวดูอันโจ๊กเกอร์อันสุดท้ายนะครับ อันนี้ผมไม่ค่อยแน่ใจกับโจ๊กเกอร์สุดท้ายเท่าไหร่ เพราะบางทีผมก็ว่ามองม็อบมันมันสลับตำแหน่งกับม็อบ นะสมมติอ๋อ สงสัยมันก็น่าจะน่าจะสุ่มเหมือนกันนะครับ แต่ว่าผมไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ผมคิดว่ามันสลับ เออเนี่ย นะครับสมมติกด R สลับตำแหน่งอ๋อก็คืออันนี้ถ้ากดครั้งเดียวมันจะสลับตำแหน่งกับม็อบแต่ถ้าผมกดค้างไว้ไม่จะสลับสุ่มมั่วเลยว่าเราจะ teleport ไปไหน เอาเข้าใจแล้วเพิ่งเข้าใจตอนรีวิวเนี่ยเลยโอ้แม่งโชคดี นะครับสำหรับ mod mod นี้ก็จบกันแล้วจบแล้วนะครับก็ เป็น mod ที่ผมว่า เอาไว้เกรียนคนอื่นได้ง่ายพอสมควรนะครับโดยเฉพาะไอ้ diamond เนี่ยผมชอบใช้มากที่สุดเลยเนี่ยมันมันเกรียนง่ายดีแต่โอ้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 กระเด็นกระเด็น นะครับอ๋อใช่ลืมบอกอย่างหนึ่งก็คือ สังเกตนะครับผมบูมเนี่ยผมยิงไปอ่ะเห็นไหมครับไอ้พวกนี้มันก็ไม่แตกลงนะครับคือมันจะไม่ทำไม่ไม่ทำร้ายไม่ไม่ทำลายไอ้พวกไอ้สิ่งของที่เราสร้างมันจะ มันจะทำ damage เฉยๆนะครับก็ อันนี้ก็ข้อมูลเพิ่มเติมนิดหน่อย นะครับก็ขอทำการจบคลิปแค่นี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กด Favorite และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่าเอาไปเกรียนเป็นยังไงบ้างนะครับอยากรู้ว่ามันจะมีเกรียนเนอร์แบบผมหรือเปล่านะครับก็ขอทำการจบคลิปแค่นี้นะครับแล้วก็กดไลค์สำหรับไอ้ chunk fail ตรงนี้ด้วยนะครับไม่ไม่มีใบไม้เดี๋ยวผมโชว์เทพครับแม่อาจจะ โอเคนะครับก็ขอทำการจบคลิปแค่นี้นะครับสวัสดีครับ